aespa aespa เติมพลังความสดใสพร้อมสะกดทุกสายตาด้วยภาพลักษณ์สุดฮอตในซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงใหม่สุดคูล Better Thing Better Thing ซึ่งปล่อยออกมาให้แฟนเพลงได้รับฟังทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงออนไลน์ทั่วโลก เช่น Spotify Apple Music iTunes และอื่นๆ รวมถึงมิวสิกวิดีโอของเพลง Better Thing ที่รับชมได้ในช่อง เอส เอ็ม Town ทาง YouTube เพลงซัมเมอร์ตามสไตล์ aespa aespa อย่าง Better Thing Better Thing เป็นเพลงแดนจังหวะเร็วแบบมินิมอล ความโดดเด่นอยู่ตรงเสียงเครื่องกระทบที่เป็นจังหวะ และรูปแบบจังหวะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งยังมีทำนองและคอร์ดที่สดใสเหมาะกับฤดูร้อน ซึ่งช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับเพลงนี้ ในเนื้อเพลงถ่ายทอดข้อความเชิงบวกเกี่ยวกับการเชิญชวนให้ทุกคนใช้เวลากับสิ่งที่มีค่ามากขึ้น สำหรับมิวสิกวิดีโอของเพลง Better Thing Better Thing แสดงให้เห็นอารมณ์ของน้ำอันลึกลับ ซึ่งเข้ากับบรรยากาศของเพลง ยิ่งไปกว่านั้น เสน่ห์ที่แตกต่างของ aespa สามารถดึงดูดสายตาของผู้ชมได้เป็นอย่างดี จากการผสมผสานระหว่างภาพที่สวยงามตระการตาและภาพลักษณ์ที่เหมือนฝันของ aespa ที่ออกผจญภัยครั้งใหม่ นอกจากนี้ aespa aespa เป็นศิลปินเคป๊อปวงแรกที่ได้ขึ้นปก ดี โอ อาร์ เค นิตยสารผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีของสหราชอาณาจักร โดยในตอนท้ายของบทความ ดี โอ อาร์ เค กล่าวถึงเพลงใหม่ของ Better Thing Better Thing ว่าดนตรีของ aespa ช่วงหนึ่งมีพื้นฐานมาจากความทรงพลัง แต่เพลงใหม่ครั้งนี้ไม่ผูกมัดกับ storyline เพลง Better Thing ได้ดึงเอาเสียงร้องและการประสานเสียงที่ดีที่สุดออกมา เช่นเดียวกับเพลงประกอบอัลบั้มอย่าง thirty และซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรก Life's Too Short ทั้งนี้ aespa aespa กำลังทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกทั้งหมด สิบสี่ เมือง ในสหรัฐอเมริกา อเมริกาใต้ และยุโรปโดยเริ่มจากลอสแอนเจลิสเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาซึ่ง aespa ได้แสดงเพลงใหม่ Better Thing เป็นครั้งแรกในคอนเสิร์ต aespa Live Tour สองพันยี่สิบสาม เอส วาย เอ็น เค Hyperline in แอล เอ และแฟนคลับให้การตอบรับอย่างร้อนแรง ตามด้วยดัลลัสวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไมอามี่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอตแลนตาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอชิงตันดีซีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิคาโกวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอสตันวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรุกลินวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เม็กซิโกซิตี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซาเปาโลวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซานติอาโกวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบอร์ลินวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลอนดอนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปารีสวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก